โอเคแล้วฮะทุกคนแล้วก็ในคลิปก่อนๆนะครับพี่ได้ทำการขอไว้นะฮะว่าอยากจะลองเห็นไลค์นะครับที่มันเทียบเท่ากับยอดวิวนะซึ่งความจริงแล้วแม่งเป็นไปไม่ได้เลยวะเฉลี่ยของคลิปที่แล้วนะครับจะอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยอดไลค์กับยอดวิวนะพี่อยากเห็นมันสูงกว่านี้ว่ะทุกคนเออเอาจริงคือส่วนใหญ่เลยนะไม่เคยมีใครที่จะแบบว่ายอดไลค์แบบใกล้ๆกับยอดวิวเลยเฉียดๆนะครับไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือพี่รู้สึกว่าพี่ทำได้เยอะสุดแล้วนะครับแต่คลิปนี้ก็อยากให้มันเยอะกว่านั้นนะทุกคนขอคนละหนึ่งไลค์ละกันนะครับไม่เสียตังค์สักบาทกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะไปกัน ป๋าครับป๋าแนะนำร้าน Robux ที่ราคาถูกๆนะครับ
นี่มึงอยากจะรู้จริงๆเหรอถ้ามึงอยากจะรู้เดี๋ยวกูบอกให้เฮ้ยไอ้บิวมึงบอกมันดิ
นี่เลยครับผมร้านมารุช็อปมีบริการเติม Robux ใน rate ที่ถูกมากมีพรีเมียมเนี่ยบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะฮะและนอกจากนั้นก็ยังมีบริการรับฟาร์มเวล Blox Fruits อีกด้วยนะครับแล้วก็ยังมีรับทำหมัด วี สอง ไม่ว่าจะเป็นหมัดซุปหมัดเงือกหมัดสายฟ้าขาดำหรือว่าหมัดมังกรแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีขายรหัสไก่ตันแล้วก็มีให้เลือกซื้อแบบมากมายเลยทีเดียวนะครับอยากได้สเปคไหนก็สามารถเลือกได้ครบจบในที่เดียวที่มารุช็อปลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเอาละครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะฮะแล้วก็ในวันนี้นะครับผมเป็นวันที่ Star Pass เนี่ยนะครับผมปลดใหม่นะครับทำให้เราเนี่ยได้ของอีโวนารูโตะแล้วก็ซาสึเกะนะครับผมวันนี้นะครับผมเราก็เลยได้นารูโตะและซาซึเกะร่างใหม่นะครับและในวันนี้เราก็เลยมาทำทีมเกะโตะเอาจริงนะครับทุกคนซึ่งในวันนี้นะครับเราก็รวมสุดยอดตัว damage ของนารูโตะแล้วก็สุดยอด damage ของซาสึเกะมานะครับผมเออบอกเลยว่าทีมนี้เนี่ยน่าจะโหดมากๆนะครับเพราะว่า damage หลักล้านกันทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็ตัวละครตัวแรกนะครับแน่นอนครับนารูโตะที่มีมาอย่างยาวนานแล้วก็โหดที่สุดนั่นก็คือนารูโตะร่างสงครามนั่นเองนะฮะทุกคนแล้วก็ตัวต่อไปนะครับตัวที่เพิ่งมาใหม่ในส่วนของร่างนารูโตะนะครับนั่นก็คือนารูโตะร่างอาภรณ์สัตว์หางนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งอันนี้จะเป็นอาภรณ์สัตว์หาง 6 หางนะครับซึ่งถ้านารูโตะอยู่ในโหมดนี้เนี่ยปกติจะไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้นะครับเพราะว่าอารมณ์แบบคุ้มคลั่งนะครับผมแล้วก็ร่างนี้เนี่ยนะฮะรู้สึกว่าจะออกมาครั้งแรกน่าจะตอนสู้กับเพนนะครับอันนี้ถ้าจำไม่ผิดพลาดอะไรนะฮะหรือไม่ก็อาจจะเป็นในช่วงที่ต่อสู้กับซาสึเกะนะครับแต่ว่าผมไม่มั่นใจว่าตอนสู้กับซาสึเกะเนี่ยถึง หก หางหรือเปล่านะครับทุกคนแล้วก็ต่อไปนะครับผมผมขอเรียกชื่อนี้ว่าซาสึเกะร่างจักระนั่นเองนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นจักระของโอโรจิมารุนะครับที่แบบว่าเต็มร่างนะฮะอันนี้ก็คือเป็นพลังที่ได้มาจากโอโรจิมารุนะครับก็ทำให้ซาสึเกะเนี่ยโหดขึ้นเยอะมากๆนะครับแล้วก็ต่อสู้กับนารูโตะร่างอาภรณ์สันหางได้แบบสูสีมากนะครับทุกคนเออเป็นคู่แบบว่าไม้เบื่อไม้เมากันเลยนะฮะสำหรับร่างนี้ถ้าข้อมูลผิดอะไรก็ต้องขออภัยกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสามารถเพิ่มเติมข้อมูลกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะฮะทุกคนแล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมนั่นก็คือซาสึเกะร่างสงครามนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งร่างนี้ก็ ได้มาหลังจากที่ไปคุยกับเซียนหกวิถีนะครับเพราะว่าได้เนตรสังสาระมาแล้วนะฮะแล้วก็ซาซึเกะตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นซาซึเกะอันดับสองนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยร่างจักระเนี่ยมันโหดมากนะครับมันโหดกว่าร่างสงครามเลยนะครับในส่วนของซาซึเกะนะฮะแล้วก็โอเคครับทีมเราก็จะประมาณนี้นะครับแล้วทุกคนคิดว่าเมื่อนารูโตะกับซาซึเกะของเราเนี่ยเอาจริงนะฮะจะสามารถไปได้สักกี่ wave นะซึ่งผมดูตอนนี้นะครับผมเท่าที่ดูหน้าตรงหน้าตาดามง damage นะครับวิเคราะห์แล้วเนี่ยผมคิดว่าผมทายสักแปดสิบสี่ wave ละกันนะครับทุกคนเออแล้วทุกคนทายว่ากี่ wave นะครับลองคอมเมนต์มามาดูกันว่าใครจะเป็นของจริงที่ทายถูกนะครับผมเมื่อคอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ก่อนเลยนะครับใครที่ผ่านทางมายังไม่กดติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะฮะทุกคนโอเคครับเมื่อทำทุกอย่างแล้วนะครับเราก็ไปเจอกันในด่านเลยครับทุกคนไปกันอ่าฮ่าอยากมีตัวเจ็ดดาวครบแบบพี่บิวต้องทำไงครับพี่โอ้โห Stardust ก็หมดพี่เพชรม่วงหมดทำไงดีนี่ครับตอนนี้ทุกคน All Star มีระบบ เอ เอฟ เค Stardust แล้วนะครับทุกคนร้าน Bew Pakorn ก็เปิดรับ เอ เอฟ เค แล้วนะครับห้าสิบบาทหนึ่งวันนะครับผมถ้าพี่คำนวณตอนนี้นะครับก็จะได้ Stardust อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม Stardust นะครับโคตรคุ้มเลยทักเข้ามาจ้างได้นะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับแฟนเพจ Bew Pakorn ทักมาได้เลยครับโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับแน่นอนครับตัวละครตัวแรกลงมาแล้วฮะป้าบลงไปแล้วก็ตัวละครที่เราจะเอามารับมือมอนนะครับผมราคามันถูกที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นซาสึเกะนะครับร่างจักระนะครับแต่ว่าเออแต่จริงๆมันก็โอเคนะในส่วนของซาสึเกะร่างจักระเนี่ยผมว่าน่าจะรับมือต้นเกมได้นะครับแต่ว่าผมขอเก็บตังค์สักครู่หนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวเรากลับมาในตอนที่เราวางแล้วกันนะฮะและโอเคเหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็จะวางซาสึเกะลงไปเลยนะครับเพราะว่าผมไม่อยากให้มอนมันเข้าบ้านผมนะฮะโอเคแล้วก็เดี๋ยวเราจะปรับเป็น last เลยละกันเฮ้ย skill แรกของซาสึเกะค่อนข้างจะเท่เลยนะครับอันนี้ก็เป็นคล้ายๆกับพันปักษานะเป็นคาถาสายฟ้านะครับทุกคนซึ่งเนี่ยเห็นว่าพออยู่ในโหมดนี้นะครับผมใช้คาถาสายฟ้าได้แบบใหญ่มากๆนะครับทุกคนแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆนะครับนี่ก็คือข้อดีของร่างจักระนะครับที่มีพลังเยอะกว่าร่างปกตินะทุกคนเยอะโคตรโกงอ้าวเวรกรรมแล้วทุกคนแล้วตอนนี้ซาสึเกะแม่งไม่ตีตัวข้างหลังให้ผมว่ะแย่สิทุกคน <laughs> เริ่มที่จะแย่สิแต่ว่าไม่เป็นไรฮะตอนนี้เรายังได้อยู่นะน่าจะยังได้อยู่นะเพื่อนโหแต่ว่าการที่เราจะเอาซาสึเกะหรือใครอีกสักคนหนึ่งมาวางไว้ข้างหลังเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากเลยเนี่ยเพราะว่าราคามันแพงฮะทุกคนเราไม่มีจังหวะที่จะวางเลยนะฮะนี่ฮะทุกคนอารมณ์แบบว่าแทนที่ผมเนี่ยจะเอาตังมาวางซาสึเกะนะครับผมก็ปล่อยให้มอนมันเข้าบ้านไปแล้วผมก็อัพตังน่าจะมีประโยชน์มากกว่าอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยผมก็ยังไม่อยากให้ใครเข้าบ้านเราไปได้นะครับทุกคนถ้าตังมารอบหน้าผมวางซาสึเกะแน่ทันไหมเนี่ยเฮ้ยเร็วหน่อยดิเฮ้ยซาสึเกะเอ้ยทันไหมอุ้ยทันโอเคครับก็ได้อยู่นะครับผมจัดการไปได้นะฮะแล้วก็ระหว่างนี้เราก็อัพตรงอัพตันไปโอ้โหแล้วตอนนี้ตัว powerful มานะครับแต่การที่จะอัพซาสึเกะจัดการตัว powerful เนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งแสนเลยนะทุกคนราคาแม่งโคตรแพง เชี่ยแพงกว่าที่คิดนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเอานารูโตะละกันนะครับผมมาวางไว้ข้างหลังละกันวางไว้ตรงนี้นะครับเพื่อจัดการตัว powerful ครับนี่อัพนารูโตะขึ้นไปนะฮะน่าจะเรียบร้อยดีนะครับผมจัดการ powerful ให้หน่อยพี่แล้วก็ระหว่างนี้นะครับหน้าที่ของผมก็คือการอัพตังนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยซาสึเกะร่างจักระนะครับแล้วก็นารูโตะร่างสงครามกำลังที่จะรับมือต้นเกมให้เราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ skip ไปช่วงที่เราอัพตังเสร็จเลยละกันนะครับทุกคนตอนนี้ก็คงไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะฮะไปกันโอเคแล้วครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาอัพตังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็จะมาทำการดู skill กันก่อนเลยละกันนะฮะซึ่งตอนนี้นะการดู skill ของเราเนี่ยจะต้องดู skill ให้ถูกที่นะฮะเพราะว่าตัวละครของเราเนี่ยราคามันค่อนข้างที่จะสูงนะครับการที่เราจะแบบว่าอัพไปดูแล้วก็ขายเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับทุกคนแล้วตอนนี้ผมว่าผมจะวางซาซึเกะไว้สักแถวนี้เลยละกันนะครับทุกคนเพราะว่าซาซึเกะเนี่ยวงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับก็น่าจะอยู่ตรงนี้ได้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการขายพวกนี้ก่อนละกันนะฮะแล้วก็จะอัพซาซึเกะขึ้นเลยนะครับเป็นขั้นหนึ่งแสนนะครับทุกคน skill ขั้นหนึ่งแสนก็ยังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ skill ขั้นถัดไปเนี่ย skill เปลี่ยนแล้วโอ้โหขีดโคตรน้อยเลยครับทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะ skill นี้เป็น skill อะไรวะเนี่ยป้าบเข้าให้นะฮะโอ้โหใครมีข้อมูลนะครับอันนี้พี่จำไม่ได้ว่ามันเป็นพลังอะไรครับเฮ้ยแล้วไอ้มอนมึงมาทำไมข้างหลังวะเนี่ยพี่จะเอานารูโตะนะครับผมมาจัดการข้างหลังก่อนละกัน เพราะว่าซาสึเกะรู้สึกว่าจะเอาไม่อยู่นะฮะจังหวะนี้ทุกคนนี่ฮะโอเคแล้วเราก็จะมาอัพซาสึเกะกันต่อนะครับผมโอ้โหตอนนี้คือสองขีด damage ห้าแสนแม่งโคตรเอาครับอัพต่อขึ้นไปนะฮะแล้วก็ขั้นสุดท้ายมี skill ใหม่นะครับแล้วก็วงบวกขึ้นโคตรเยอะเลยนะฮะในส่วนของซาสึเกะไหนมาดูซิป้าบเข้าให้โอ้โหวงโคตรใหญ่เดี๋ยวนะขอดู skill ชัดๆป้าบเข้าไปน่าจะเป็น skill คล้ายๆกับพันปักษานะครับแต่ว่าสายฟ้าของซาสึเกะเนี่ยมันเป็นสายฟ้าสีดำนะครับทุกคนให้เข้ากับธีม <laughs> มันน่าจะเป็นสายฟ้าที่มันเข้ากับธีมนะครับทุกคนนี่โคตรเท่เลยครับพี่โอ้โหประมาณนี้เลยนะฮะป้าบเข้าให้นะครับโอเคครับโอ้โหโคตรเท่นะครับแล้วก็ damage ของซาสึเกะร่างนี้นะครับตอนอัพตันอยู่ที่ล้านเจ็ดเลยนะฮะแล้วก็ทำ damage ทุกๆหกวิไอ้เชี่ยอันนี้คือเรียกว่ามาเต็มคาราเบลเลยนะครับทุกคนเรียกได้ว่าโหดมากแล้วก็วงเนี่ยคือพอดีมากๆนะครับสามารถตีได้ทั้งวงเลยตีมาข้างหลังก็ได้นะครับแล้วก็ตีรอบวงนี้ก็ได้นะฮะแล้วก็ตัวต่อไปเนี่ยผมจะมาดูที่นารูโตะกันก่อนเลยละกันนะครับเพราะว่าไอ้เกะโตะตัวเดิมเนี่ยเราน่าจะเบื่อ skill ของมันแล้วแหละทุกคนเดี๋ยวเรามาดูที่นารูโตะตรงนี้ก่อนเลยนะฮะเริ่มต้นเนี่ยวางอยู่ที่ สองพัน นะครับแล้วก็โหเป็น เอ โอ อี ทั้งวงครับนารูโตะครับอันนี้น่าจะเป็นเอ่อการเห่าหอนผมขอเรียกมันว่าการเห่าหอนแล้วกันนะครับผมคล้ายๆกับ อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เปล่งพลังออกไปนะครับทุกคนนี่แล้วก็ทำ damage แก่ศัตรูนะครับแล้วก็ราคานารูโตะเนี่ยไม่ค่อยแพงนะครับอัพขั้นต่อไปอยู่ที่ ห้าพัน นะครับแล้วก็อัพขึ้นมาสองขีดมี skill ใหม่ครับเป็น แอล อี อันนี้น่าจะเป็น skill ข่วนนะครับทุกคนนี่ลอยเข้ามาแล้วก็ข่วนมอนอะไรประมาณนี้นะครับผมใช้กรงเล็บในการโจมตีแบบรวดเร็วนะฮะถ้าในอนิเมะเนี่ย skill นี้ก็จะเป็น skill ที่แบบว่าเร็วมากนะครับทุกคนโอเคแล้วเราก็จะอัพต่อไปนะครับนารูโตะเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นตัวละครที่เอาไปเล่นเนื้อเรื่องหรือว่าเอาไปผ่านด่านอะไรสักอย่างเนี่ยได้ง่ายมากๆนะครับทุกคนเพราะว่าราคากับ damage เนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยเลยนะครับก็คืออัพ เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ย damage เพิ่มขึ้นเป็นแสนนะครับผมโอ้โหเป็นแสนเลยนะพี่โอ้โหโคตรเยอะนะครับแล้วก็อัพต่อไปเฮ้ยแล้วก็มีแค่สี่ขีดด้วยนะครับแป๊บเดียวอัพตันฮะทุกคนอัพขึ้นไปนะครับผมโอ้โหขั้นสุดท้ายครับ skill ก็จะเป็นการยิงลำแสงนะครับผมยิง beam ออกจากปากของเออไอ้นี่นะออกจากปากของนารูโตะซึ่ง skill นี้น่าจะเป็น skill ที่ใช้กับเพนนะหรือเปล่าวะทุกคนโอ้โหผมลืมได้ไงวะเนี่ยคือไม่ได้ดูนารูโตะมาหลายปีเหมือนกันนะอันนี้เป็นข้อมูลเก่าๆในสมองนะครับคิดค้นออกมานะโอเคแล้วก็นารูโตะเนี่ยจบที่ damage อยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น นะฮะแล้วก็ราคาอยู่ที่รวมๆเนี่ยประมาณ สามหมื่น ละกันนะครับผมปัดขึ้นให้นะประมาณ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับโดยประมาณแล้วก็ไม่น่าจะโดยประมาณอะไรน่าจะใช่ น่าจะใช่เลยแหละโอเคเมื่อนารูโตะนะครับวงประมาณนี้วง ยี่ร้อยยี่สิบห้าเนี่ยนะเราก็จะมาทำการวางนารูโตะไว้ข้างหลังนะครับผมก็จะขายเลยคือเราไม่ต้องไปเสียดายตังค์ของนารูโตะนะครับเพราะว่านารูโตะเนี่ยมันราคาถูกนะฮะนี่แล้วก็อัพขึ้นมายืนเคียงข้างกับซาซึเกะเลยละกันนะครับทุกคนโอ้วงเนี่ยถึงเลยนะครับถึงหมดเลยไม่ว่าจะเป็นข้างหลังนะครับไม่ว่าจะเป็นข้างหน้านะครับผมข้างหน้านู่นหรือว่าข้างหลังตรงนี้นะครับก็ครอบคลุมหมดเลยเฮ้ยโคตรเอาฮะแล้วผมว่าตอนนี้นะร่างที่กากที่สุดก็น่าจะเป็นซาซึเกะร่างสงครามแล้วแหละทุกคนตอนนี้นะครับแล้วก็โอเคเมื่อเราดูนารูโตะกับซาซึเกะตัวใหม่ไปแล้วนะครับที่เราขาดไม่ได้เราก็ต้องมาวางนารูโตะร่างสงครามกันหน่อยละกันนะครับให้เกียรติพี่แกหน่อยนะเพราะว่าพี่แกเป็นวีรบุรุษสงครามเลยนะเฮ้ยนี่ฮะแล้วก็อัพต่อขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับผมไม่ต้องดู skill แล้วเพราะว่าคนดูบอกว่าเฮ้ยพี่กูเบื่อแล้วพี่มึงไม่ต้องดูแล้ว skill นารูโตะนะฮะนี่ครับโอ้โห skill โคตรใหญ่เลยพี่แล้วก็วง ดูวงซะก่อนบอกเลยว่าไอ้ตัวเนี้ยคือ the แบกของจริงนะครับน่าจะเป็น the แบกของงานนี้เพราะว่าวง แอล อี มันก็โคตรใหญ่เลยนะครับแล้วก็ตีได้ทั้ง map เลยนะครับโอ้โหส่งมันถึงหน้าบ้านครับถึงหน้าบ้านคุณแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวเราจะวางซาสึเกะครับในส่วนของซาสึเกะร่างนี้เนี่ยน่าจะต้องอยู่ตรงนี้นะเท่าที่ผมดูวงแล้วนะทุกคนขอ test หน่อยสินี่ครับเออโอเคครับซาสึเกะร่างนี้เนี่ยก็จะตีได้แค่นี้ครับไม่สามารถที่จะไปช่วยข้างหลังได้นะครับตีถึงแค่ตรงนี้นะครับแล้วก็เออได้ตรงนี้ทั้งวงก็ถือว่าบุญแล้วนะครับทุกคนโอเคฮะทั้งสี่ตัวของเราก็จะประมาณนี้ละกันนะครับผมเราก็วางลงไปโอ้โหนี่แล้วตอนนี้เมื่อนารูโตะกับซาสึเกะเนี่ยรวมพลังกันก็แน่นอนครับมันต้องอลังการแน่นอนครับนี่ร่างอาภรณ์สัตว์หางโอ้โหดูดูตอนที่แบบมันยืนเต็มๆแม่งโคตรเท่นะฮะเอาจริงเนี่ยคือเท่ไม่แพ้กับร่างสงครามเลยนะทุกคน เออมันมีเสน่ห์ในแบบของมันนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราก็ skip ไปช่วงที่มันเริ่มตึงมือแล้วกันนะครับแล้วก็ระหว่างนี้เนี่ยผมขอวางเป็นนารูโตะร่างจักระก่อนละกันร่างอาภรณ์สัตว์หางก่อนละกันนะครับทุกคนเพราะว่าราคามันถูกนะครับโอเคเราก็วางลงไปเลยโอ้แต่ว่าตอนนี้เปิดเอฟเฟกต์วางคือแบบค่อนข้างที่จะนัวนะครับเดี๋ยวขอปิดเอฟเฟกต์วางแป๊บนึงทุกคนโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาที่ wave หกสิบเก้าแล้วนะครับซึ่งผมก็ยังไม่ได้วางใครเลยนะฮะวางตัวยังไม่ครบเลยนะครับตอนนี้เราก็จะมาทำการวางนารูโตะลงไปนะครับก็คือเมื่อกี้เนี่ยเราวางนารูโตะอาภรณ์สัตว์หางเสร็จแล้วใช่ป่ะทุกคนเราก็จะมาวางนารูโตะร่างธรรมดากันบ้างนะฮะตอนนี้ขนาดเรายังไม่ได้วางตัวนะครับเราก็ยังสามารถที่จะมา wave หกสิบเก้าได้แบบโคตรชิลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าแปดสิบสี่ที่ผมทายไว้เนี่ยอาจจะเกินนั้นก็ได้นะครับทุกคนเราก็จะทำการวางลงไปเลยนะฮะนารูโตะตอนนี้น่าจะมาแบบครบตีแล้วนะโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับนารูโตะทั้งสองร่างของเราก็วางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตอนนี้ที่เราจะเพิ่มเติมนั่นก็คือซาซึเกะร่างจักระกันก่อนเลยนะครับทุกคนร่างนี้เพราะว่าไอ้ซาซึเกะร่างสุดท้ายเนี่ยคือผมเอาจริงนะคือค่อยวางก็ได้เว้ยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกากนะครับร่างนี้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์มากกว่านะครับทุกคนเราก็จะวางร่างจักระเนี่ยให้ครบก่อนนะครับโอเคละฮะโอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ได้ซาซึเกะร่างจักระเนี่ยมาเจ็ดตัวนะครับซึ่งตัวที่แปดก็กำลังที่จะอัพขึ้นนะครับขาดตังอีกน่าจะประมาณสอง wave นะ wave เจ็ดสิบห้าผมก็น่าจะได้ซาสึเกะตันมาอีกหนึ่งตัวนะครับทุกคนเฮ้ยตังพอเฉยว่ะ <laughs> ลืมไปว่าตัวตังมีสองตัวนะครับทุกคนนี่เรียบร้อยครับตอนนี้ผมก็มีนารูโตะร่างสงครามนะครับแล้วก็นารูโตะร่างอาภรณ์สัตว์หางแล้วก็ซาสึเกะร่างจักระนะครับผมที่ตันนะฮะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยซาสึเกะร่างสงครามนะครับตอนนี้คือผมไม่รู้ว่าจะวางซาสึเกะไว้ที่ไหนดีวะทุกคนเพราะว่ามันไม่มีที่วางแถวนี้แล้วนะครับอาจจะวางไว้สักตรงนี้ประมาณสักสามตัวนะครับผมแล้วก็ที่เหลือเนี่ยอาจจะมาวางไว้ตรงนี้นะครับแต่ว่าปัญหาก็คือตังเราเนี่ยจะพอหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับทุกคนเออเราก็อัพขึ้นไปก่อนละกันนะฮะค่อยมาว่ากันอีกทีนึงฮะทุกคนตอนนี้ที่ wave เจ็ดสิบห้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชิลค่อนข้างที่จะชิลเลยนะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรน่าจะไปแปดสิบได้แบบสบายๆนะเพราะว่ามอนเนี่ยเลือดเท่าไหร่วะมอนเนี่ยเลือดอยู่ที่ประมาณ แปด เอ็ม อุ้ย สิบเอ็ด เอ็ม ก็มีนะครับแต่ว่าด้วยความที่นารูโตะของเราเนี่ยตัวละ สอง เอ็ม นะครับผมแล้วก็มีแปดตัวเนี่ยจัดการได้สบายอยู่แล้วนะครับณตอนนี้นะก็ยังไม่มีใครที่จะดันนารูโตะของเรากลับไปได้นะครับทุกคนโอเคละฮะเมื่อตังมาแน่นอนเราก็เอามาลงที่ซาสึเกะนะครับผมนี่ตันมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวเป็นตันสองตัวแล้วนะครับเฮ้ยขาดตั้งหกตัวเลยเหรอผมว่าผมน่าจะอัพซาสึเกะตันทั้งหมดไม่ได้แน่นอนครับทุกคนเท่าที่ดูตอนนี้นะเพราะว่านี่ก็ wave เจ็ดสิบแปดแล้วนะครับช่วงท้ายๆแล้วเราน่าจะไปได้อีกไม่ค่อยไกลสักเท่าไหร่นะทุกคนนี่ครับตัวที่สามกำลังมาแล้วตอนนี้ wave เจ็ดสิบแปดเนี่ยมอนก็ ชิวๆครับเพราะว่า wave เจ็ดสิบแปดมันก็ยังเป็น wave พักอยู่นะครับทุกคนมันสามารถที่จะผ่านได้ชิวๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูหลังจากเจ็ดสิบเก้าแล้วกันมันจะเป็นยังไงฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอมอนมันวิ่งมาข้างหลังได้หน่อยแล้วกันนะครับทุกคนก็คือแบบผ่านข้างหลังมาสักนิดหน่อยเดี๋ยวเรากลับมานะครับน่าแสดงว่ามันเริ่มตึงนะทุกคนโอเคไปกันฮะโอเคครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับก็มาที่ wave แปดสิบสองแล้วนะฮะมอนก็วิ่งมาถึงข้างหลังนี้แล้วนะครับแล้วตอนนี้ซาซึเกะผมก็มีทั้งหมดเนี่ยกี่ตัววะเนี่ยตัวที่สี่กำลังจะมาครับทุกคนเออแล้วก็ด้วยความที่ตรงนี้นะถึง wave แปดสิบสองนะครับผมก็มีความหวังที่จะไป wave แปดสิบสี่ที่ผมทายไว้นะทุกคนแต่ว่าตรงนี้ก็เสียวนะคือแม่งไม่ skip ไปแปดสิบสามสักทีครับทุกคนแล้วก็ตังผมก็ไม่มาสักทีไงก็เลยไม่ได้อัพซาซึเกะสักทีนะฮะโอ้โหเดี๋ยวนะจะไหวไหมวะเนี่ยผมว่าไม่ไหวแล้วทุกคนคือได้แค่แปดสิบสามแน่นอนครับถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยนะโอ้โหดูเชี่ยละตัวนี้แหละอุ้ยยังยังโอ้โหไม่รอดครับตัวนี้ไม่รอดชัวร์แน่นอนแปดสิบสามเรียบร้อยฮะโอ้โหอุตส่าห์ว่าจะไปแปดสิบสี่ได้ครับทุกคนแต่ว่ามาได้เพียงแค่แปดสิบสามนะครับก็โคตรเซ็งเลยครับพี่โอเคละครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับทีมเกะโตะเอาจริงนะครับโอ้โหนี่ขนาดเอาจริงนะเว้ยไปได้แค่แปดสิบสาม wave นะครับเออก็แสดงให้เห็นว่าเพื่อนรักสองคนนี้นะครับก็เออไม่ได้โหดอะไรมากนะครับอยู่ระดับกลางๆนะครับทุกคนเออถึงแม้ว่า damage เนี่ยจะเยอะก็ตามแต่ว่ามันไม่มีตัวสถานะอะไรเงี้ยทุกคนมันก็เลยไปได้ไม่ไกลนะฮะผมก็ทายผิดไปหนึ่ง wave นะครับก็ไม่รู้ว่าใครจะทายถูกบ้างนะครับใครทายถูกผมบอกเลยว่าแม่งโคตรเทพนะฮะเออเป็นการเดาล้วนๆเลยนะฮะโอเคครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ยังไม่กดไลค์กดติดตามก็กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเพราะว่ามันสำคัญมากๆนะครับผมคลิปนี้จะได้โชว์ขึ้นเยอะๆนะครับถ้ากดไลค์เยอะอะไรประมาณนี้นะฮะสำหรับวันนี้ก็คงลาไปเพียงเท่านี้นะครับทุกคนอย่าลืมกดไว้ด้วยเพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปฮะไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกัน